เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆเดือนนะครับ ผมจะต้องพาครอบครัวของผมทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกไปทำบุญในสถานที่ต่างๆ จากที่เมื่อก่อนเราก็เดินทางกันไปแค่3คนเป็นครอบครัวเล็กๆแบบนี้แหละครับ แต่วันนี้ผมมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่เกินกว่าที่เคยจินตนาการเอาไว้มาก วันนี้ผมจึงถือโอกาสพาครอบครัวใหญ่ของผมทุกคนมาร่วมทำบุญกันที่นี่ครับ วัดสว่างน้ำใส อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น
คณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาร่วมในงานพิธีทอดกฐินก็ขอเจริญพร
ผมมีความเชื่อว่าคนเราได้มีโอกาสมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คงเป็นเพราะบุญนำพาให้หลายๆคนหลายๆชีวิตมาร่วมแรงร่วมใจกันอยู่ที่นี่ในครอบครัว The iCon Group วันนี้ครอบครัวของเรากลายเป็นครอบครัวใหญ่ครับ วันนี้ผมต้องดูแลชีวิตของผู้คนหลักแสนชีวิตที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และก็เพราะว่าคำคำนี้แหละครับ ครอบครัวมันเป็นเหตุที่ทำให้ผมต้องทำยังไงก็ได้ ให้ทุกคนในครอบครัวของผมประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันทุกๆคน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สำหรับตัวผมเองก็ได้มีโอกาสพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่าการได้สร้างบุญสร้างกุศลมันเป็นความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันคือความสุขใจในแบบที่เงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะซื้อได้ และผมก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนในครอบครัวต่างได้รับรู้ความรู้สึกนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะดีไหมครับ ถ้าเราได้มีโอกาสส่งต่อความรู้สึกที่เป็นความสุขทางใจแบบนี้ไปยังผู้คนทุกๆคนในครอบครัวของเราร่วมกันครับ